ในห้องป สี่ทับสองเนี่ยค่ะ จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่เขาเก่งมากๆ
อืม
แต่มีกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เลย แล้วก็ช้า
อืม
แล้วก็จะมีกลุ่มปานกลางค่ะ
อืม
อย่างเก่งปุ๊บ สมมุติว่าพอเราสอนช้าๆ แล้วก็เพื่อที่จะเอาเด็กคนที่เขาไม่เก่งเนี่ยขึ้นมาด้วยปุ๊บ แต่กลายเป็นว่าเด็กกลุ่มที่เก่งเขาบอกว่าเมื่อไหร่ครูจะไปเรื่องใหม่สักทีก็เรื่องนี้ได้แล้วประมาณเนี้ยค่ะคือเขาอยากเรียนไปไวๆ
อืม
แต่มันก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เขาไม่ได้เนี่ยค่ะ ก็คือ แล้วในเวลาที่สอนแค่หนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ คือเราไม่สามารถ ดึงไปทั้งหมดได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้แบบเราสอนล่าช้าขึ้น
วิธีนี้ทำไง
ส่วนตัวหนูคิดว่าควร แยกห้องใหม่อะค่ะ
ก็ก็ไม่เป็นไร ฝึกเพิ่ม ให้เขามีทักษะแม่น อันนี้คือเป็นโอกาสด้วยซ้ำ เรียนเนื้อ เนื้อเรื่องเดิมแต่ว่าให้งานเพิ่ม แต่ลักษณะเดียวกันให้เขาเกิดทักษะ ใช่ไหม พวกนี้เรียน พวก พวกนี้เรียนสี่พวกเอ่อสมมติในในสองชั่วโมงเนี่ยพวกเด็กเก่งเนี่ยมัน มันแม่นแล้ว แต่ว่าไอ้พวกเด็กปานกลางหรือเด็ก อ่อนเนี่ยยัง เอ่อ ยังมองงมมางาหลาอยู่ ทีเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย เราให้งานซ้ำ ให้งานซ้ำแต่ว่าอาจจะ แยกเนื้อหามากขึ้น ละเอียดขึ้น แล้วก็ประเมินเขา ให้เขาประเมินกันเอง เพื่อฝึกทักษะให้เขาเก่ง